อยู่กับเรานะคะพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะ
ตัวแล้ว
นั่งรอเลยตูล
คะ ตอนนีู้ตูลูนั่งอธิษฐาน
จ้า
ตูลู
นะคะ
เตรียมตัวแล้วนะครับตูลูเตรียมตัวแล้วตูลูขอเสียงหน่อย
ตูลูอธิษฐาน ตอนนี้ตูลู จะลอยกระทงนะคะ
เดี๋ยวจะไปให้พ่อเตงนะครับ ทุกอย่างจะได้กล้วยๆนะครับ
ตูลูได้ท่าใหม่แล้ว
ตูลูครับขอเสียงหน่อยครับ
<laughs> เสียง
ดังๆครับ ดังๆครับ ดังๆหน่อย ตูลูครับ
เอาเลย
เอาป้าเตงมาลอยกระทงนะงาอยู่ไหนเร็ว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 
อายุลอยเยอะ
เร็วเร็วเร็ว
ก็อันนั้นตีลังกานะ
แม่ได้โทรศัพท์
ครับ
แม่เกินโทรศัพท์น่ะ รอของกินแล้วปู่ค่ะ ตอนนี้วันนี้คลิปนี้นะคะ คุณปู่จะพาตูลูลอยกระทงนะคะ ทำไมกล้องเรามันมัวมัว
เร็วเร็วเร็ว
ขอราคาคุ้ม
เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน
อธิษฐานมาอธิษฐานด้วยกัน
เช็ดกล้องก่อนนะคะ
มาเด้อมาเด้อ
ไปวะไปอธิษฐาน
มามามา
มาวะเธอ
มันจะเคาะตรงนี้ก่อน
เอาก็นี่มาเคาะตรงนี้
มาเด้อมาเด้อ
นี่เขากำลังให้กระทงลงทางอยู่
ก็นี่มาเคาะเอากล้องมันอย่างเงี้ย มาค่ะมาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันค่ะ
มาครับตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันนะครับมาเลยมาเลย
มาเลยครับมาเล ย
ไปงานยกไป
โอ้หางานมันจะเหลือไหมนี่ ทำไมไฟมัน
ลมมันแรง
ลมมันแรงแท้วันนี้ฮะ
โอ้คลิปนี้ก็ไม่ชัดเลยนี่ ทำไมโทรศัพท์พลายสอนมัน มัวมัวอย่างนี้
มาครับมาลอยกระทงด้วยกันเด้
โอ้แม่
อพี่น้องเอ
จะพูดใน้วันนะ
ย
แต่เป็นในบอสเนาะอากาศไม่กินเนาะ
มาครับลอยกระทงด้วยกันนะครับมาแล้วมา
มาเด้อมาเด้ อ
อะตูลูตูลูหันมาลอยกระทงลูก
แล้ว
มาเด้อตัวลุยมาลอยกระทงได้ละ
โอ้พ่อเสกด้วยค่ะดูบรรยากาศนะคะดูพระจันทร์เต็มดวงนู่น นี่ กับพ่อเสกนะคะพ่อเสกอยู่ด้านนอกนะคะ
ขอบคุณครับคุณน้ำนะครับ
นู่นเขาปล่อยโคมโอ้โคมเด้ โคมโคม
โคมมาจุดหน่อยแล้วคุบ
โคมหมูอยู่หน้ารถอยู่ตรงแม่นั่งนะหมู
เอาโคมมาจุดก่อนแล้วละ
ตรงแม่นั่งน่ะ
โคมมาเร็วงาโคม
เร็ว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 
ได้ไรอ่ะ
เอามาอธิษฐานก่อนเร็วเดี๋ยวปู่จะอธิษฐานทีหลังเร็ว
อธิษฐานก่อน
ให้มันหาโคมก่อน
มาลอยทุกข์ลอยโศกมาลอยโลกลอยภัยเร็ว ทุกท่านทุกคนอธิษฐานพร้อมกันเด้
มาครับมาตั้งจิตอธิษฐานลอยกระทง
อ
ชุดปู่อย่างหล่อค่ะ
ด้วยกันเด้ อ
มาขอขมาพระแม่คงคา
<laughs>
ที่เราได้ใช้เราได้สอยเราได้เหยียบเราได้ย่ำแล้วก็ได้ล้างชำระร่างกายสิ่งสกปรกออกจากร่างกายของเราวันนี้ก็มาขอขมาเด้อ ที่เราตั้งจิตตั้งใจขอขมา จะต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีคิดก็ดีไม่ได้คิดก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอให้แม่คงคา อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานเด้อ ให้ลูกหลานมีสุขภาพแข็งแรงมีพรานามัยสมบูรณ์ ขอให้สิ่งดีๆส่งไปถึงพ่อที่ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลให้หายวันหายคืนด้วยเด้อ จะได้กลับมาอยู่บ้านเรากับลูกกับหลานอ่ะ มาไง
แกะยางก่อนพ่อแกะให้มันหน่อยนะ
อ่ะ มาอธิษฐานแล้วค่อยลอยลงเด้อ ค่อยอธิษฐานแล้วเหรอไหน
หมูอธิษฐานเร็ว
อ้าวหมูอธิษฐานเสียงดังๆเด้อ
อธิษฐานให้ตูลูด้วย
โอ้อธิษฐานยังไงก็ให้ช้างทุกเชือกเป็นช้างนิสัยดีมีคนรักเนาะ
อธิษฐานให้ตูลูและทุกเชือกด้วย
โอ้ ตุลูครับตุลูครับขอเสียงหน่อยครับโอ้โหตุลูอธิษฐานแล้ว
<laughs> ดูครับก่อนเร็ว โอ้โห นานนอนลงอธิษฐานนะ
ตุลูอธิษฐานเร็วอธิษฐานเร็ว
นานนาน
อธิษฐานตุลูตุลูนอนลงดีๆนอนลงดีๆเร็ว
สาธุสาธุ
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆอธิษฐานขอเสียงด้วยไหน
เสียงออกเอ็ดด้วย เสียงออกเอ็ดด้วย
อธิษฐานดีๆเร็วอธิษฐานอธิษฐานตุลู
สาธุ
นู่น
นู่นเห็นไหมเนี่ยตูลูสาธุแล้ว
อธิษฐานดีๆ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 ทำดีๆเลยไปไรเยอะทำไมทำเหมือนหมูแบนเยอะ ฮะทำดีๆทำดีๆดีๆด้วยดีๆดีๆเจ็บๆลง
<laughs>
มาลอยเลย
ดีๆนอนลงดีๆ
เออสาธ
นั่นแหละโอ้รู้ความด้วยนะครับนี่
ุ ตูลูแบบ
รู้ความอ่ะ
นอนสาธุเลย
ขอให้ตุลูมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ไม่เจ็บไม่จน
เป็นช้า
เป็นช้างที่
งดี
นิสัยดีน่ารัก
มีแม่ FC รักเยอะๆนะ
มีแม่แม่รักเยอะๆเด้อตูลูไหนจุดหรือยังจุดอีกวะทำไมมันดับ
ไหนเอาเสียงอีกขอเสียงอีก ฮะ มันจะเหลือบ่
ลมมันลมอ่ะ โอ้
อางา
พ่อเสกสาธุด้วย
เสร็จอางาก็ปล่อยลงสระเด้อ
อ่ะปล่อยเลย
เอาไปปล่อยลงสระนั่นก็ติดแล้วแหละ
ไป วันเพ็ญเดือน12มาตูลูน้ำในหนอง
ปล่อยลงสระแล้ว
<laughs> น้ำในคลองเต็มตลิ่งลอยแล้วจ้าลอยแล
ต่อไปก็จะมาลอ้ยอันนี้เมื่อกี้ลอยในสระนะครับต่อไปก็จะลอยขึ้นบน่ฟ้า
ว นี
ที่
กระทง
ปูเป้เลย
ปูเป้ที่ไหน อางานเอาคะแนนใส่ไหมนั่นตุลูตุลูเดี๋ยวเมื่อกี้อธิษฐานลอยในสระแล้วต่อไปจะลอยขึ้นบนฟ้าเด้อ
พ่อเสกสาธุ <laughs> นี่กำลังจะลอยโคมขึ้นบนฟ้าแล้วนู่นเห็นไหมนอน
ตุลูอธิษฐานเด้อ ตุลูอธิษฐานเด้อ
นอนนอนอธิษฐานแล้วนะคะ
โอ้ดูสิอธิษฐานตลอดเลยนะ ตุลูครับ
<laughs> เออ นอนอธิษฐานอย่างเดียวเลย
รู้หมดเลยทุกวันนี่เห็นไหมนั่น
นู่น
เห็นไหมนั่นโอ้อธิษฐานตรงนี้เลย
นอนอธิษฐานอย่างเดียวเลย
พระเสกใจเย็น เห็นไหมตุลูอธิษฐานแล้วนะครับ
เอาสิอธิษฐานเลยสิ
ขอให้ตุลูเป็นช้างที่นิสัยดีมีคนรักเยอะแยะมากมาย
อธิษฐานไปเลยพระเจก
สาธุ
โอ้โห
สาธุเร็วตูลูเร็วสาธุ
โอ้โหตุลู ไหนตุทุก่อนสาธุก่อนก็เสียงด้วย มีจิ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยไหน
เออมีเสียงอิบจิบจุบจุบด้วย
ตุลู ร้องรอเลยเหรอโอ้ ทำไมโอ้
จุด 3 ครั้งแล้ว
เออ <laughs> เออ
เดี๋ยวหาให้ก่อนลูกหาให้ก่อน
เออเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวปู่หารางวัลให้ก่อน
โอ้ยหมดแล้วรางวัลพรุ่งนี้ต้องเปิดตลาดอีกแล้ววะนี่
อ๋อ
ต้องลองมาเด้อ
ไปไปไปจุดจุด
อ่ะโอ้โหเก่งจริงๆเลย เก่งมากเลย เอาละเอาไปให้พ่อเสกหน่อย จุดหรือยังมีไฟอยู่นี่อันนี้ไฟนี่ มีไฟหรือยัง
ตูลูอธิษฐานแล้ว
ตัวลูกอธิษฐานอธิษฐานก่อนเร็ว ไหนอธิษฐานก่อนโอ้
อ่ะ
โห
เออ เออเสียงไม่ออกเสียงไม่ออกออกแต่ลม
มา
โอ้อธิษฐานยาวๆเลย
เอา
ไปหาพ่อนู่นพ่อจะจุด
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน เยอะ
บอก
อธิษฐานยาวๆเลยตุลูอันนี้ไปให้พ่อเสก ให้พี่เสกด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวจุ
ตอนนี้ก็กำลังจะ
ดโคมก่อนนะคะ
ลอยเคราะห์ลอยโศกนะครับขึ้นไปนู่นเลยบนฟ้านู่นแหละ
ลอยเคราะห์ลอยโศกเราลอยในน้ำแล้วเราก็ลอยขึ้นบนฟ้าด้วยนะคะ
ต้องให้มันติดแรงๆก่อนนี่มาลอยอยู่นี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 ่ มันตัวไม่ติดทางสี
เออต้องมานี่ตุลูก่อนเฉยๆแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวมันจะติดโรง โอ้ตุลูนี่เอาจริงๆเลยตุลูนี่ตั้งใจมากเลย
โอ้ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะทุกท่าน
ตุลูครับ
เพราะว่า
อธิษฐานหรือยัง
โทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวยเลย
อธิษฐานหรือยังครับ อธิษฐานหรือยัง อธิษฐานหรือยัง
โทรศัพท์มันมัวมัวฮะ
อธิษฐานหรือยัง เป่าเคราะห์เป่าโศกเป่าโรคเป่าภัยเด้อให้หมดเคราะห์หมดโศกให้หมดโรคหมดภัยเด้อ
โอ้ยมันโดนอันนั้นนั่นน่ะ เป็นไร
ไหน ดังๆหน่อยขอเสีย้งดังๆหน่อย
โอ ยเดี๋ยวภาพไม่ชัดปล่อยโคมกันนะคะตอนนี้
ดังๆ
ต้องเอาไปปล่อยนู่นไกลๆ
ไปนี่ไปนี่มันยังไม่ดันยังไม่มีอะไรดันเลย
โอ้ยก็มันจุดไม่ไหม้เลยที่แรกน่ะ
ถูกของปลอมแล้วมั้งนี่ สงสัยโรคภัยไข้เจ็บเยอะแล้วว่ามันหนัก
<laughs>
เอาไปให้ได้เด้อ
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ไปให้หมดเอาไปให้หมด
ใครที่เจ็บเยอะเกิน
ยังไม่มีอะไรดันขึ้นเลยนี่ปล่อยก็ลงแวบเลย
จะ เออรอก่อนมันเพิ่งจุดมันไม่ไหม้เนาะเมื่อกี้
อ้าวมาแล้วจ้า <laughs> มาเด้อมาเด้อ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยแล้วโอ้น้ำมันหยดด้วยเด้องาระวังเด้อข้างล่างมันหยดแผงงาเด้อ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไหมขึ้นไหม
เอาไปจุดเรื่อยๆเลยปล่อยกันไปเลย
ลุ้นลุ้น ผูกอันนั้นไว้ต่อ ปล่อยสักอันสองอัน
มันยังไม่มีอะไรเลย
ถูกกระทงปลอมแล้ว
ฮะ
ไม่ถูกโคมปลอมแล้ว
ถูกโคมปลอมเหรอ
ถูกปลอมจริงอะไง
โน่นคนเขาปล่อยขึ้นนุ่นนุ่นโคมนะคะนุ่น โอ้ยมันจะไหม้หมดละปู่
อ๋อ
ต้องไปให้เจ็บเยอะเกิน
<laughs> โรคไฟโรคปูเยอะ
โรคปูมันเยอะบอก
โรคภัยไข้เจ็บเยอะกระทงเลย ไปไม่ได้ โอ้โอ้
มันยังไม่ดันขึ้นเลยนี่นะ
มันไม่ลมเฉยๆไปแล้วนุ่นนุ่นนุ่น
ยังจำไว้ยังไม่มีอะไรเลย มาขยับมานี่ละขยับมานี่อีก
โอ้ยไฟมัน จะหมดก่อน
ขยับมานี่อีกถ้าเราปล่อยไปมันก็แวบมันไม่เลยฮะนี่
ตายเนาะ
มันแวบเลยฮะ โอ้เริ่มตึงแล้วละเริ่มตึงแล้ว
เอาตึงละตึงละตึงละไปละไปละ เอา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 ไปละไปละโอ้
แล้วโอ้ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยอุ้ยจากไวเลย
สาธุตูลูตูลูมองตามเลยนุ่นโอ้หนูหมูดูตูลูมองตาม
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม เป็นงั้นเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหจะไปตกบ้าน
ใช่ไหมละบอลไหนหายไปไหนแล้ว
มันไปทางนู้นแล้ว
บังเด้นนตูลูตูลู
เอาไปดูไปดู
ตูลูยกงวงเลยนน
เออเฮ
ตูลูยกง้วงตามเลยนะตามกระโถตามอะไรนะตามโคม
ไหนไปทางไหนล่ะล่ะ
ทางนู้น
หมูมองตามสิ
ไปดูสิละไปดูข้างนอกสิมันไปถึงไหนแล้ว
โอ้นุ่นโอ้ตูลูสาธุเลย
โอ้ ดูส่งสัญญาณเลยนะครับไล่ไปเลย
หมดเคราะห์หมดโศกเด้อตาลูเอ้ยโอ้ตาลูตูลู
นะ
หมดเคราะห์หมดโศกเลย
ไหน
ออกไปดูข้างนอกหมูไปไหม
ไหนไปเจ๊
เอานี่ ต้องเอาเทียนมา โอ้นู่นตูลูตูลูโชว์งวงตอนกระทงอะตอนโคมลอยไปนะตูลูชูงวงตามเลย มองตามเลยนะสาธุอย่างแรงเลย พ้นแล้วหมดเคราะห์หมดโศกแล้วโรคภัยไปกับ โคมไฟแล้วนะคะ โน่นบ้านทะมวงปล่อยอย่างเยอะเลย
อืม
เหรอ เอาดูอันที่สองมาดูอันที่สอง เดี๋ยวเราเอาไว้ไปปล่อยที่วัดด้วย
ยอมรับเลยว่าตูนี่สุดยอดเก่งจริงๆเลย
สุดยอด
ตูทำได้ทุกอย่างเลย
เอา
ด้วยจะกรองสู้ไปฟาเทียนตัวดุมเลย
จ้องงง
ไม่เอาไปเลย
ไปอย่างไวเลยพ้นเลยไหม
ไปยังไงเลยแล้ว
พ้นบ้านพี่มาหรือยัง
เลยไปแล้ว นู่นถึงนู่นแล้วน้องอ่ะ
เกือบจะถึงชุมพลแล้ว
โอ้เกือบทุกชุมพลเองมั่วลมมันไปทางนี้มันจะไปถึงอะไรชุมพล
โอ้ยอยากไวเลย
ดูอ่ะท่านด็อกเตอร์แบรนด์นะคะโอ้ใส่แว่นทำไมคือแต่หมู เฮ้ยเงยหน้าขึ้นสิ ไอ้ยะ
อืม
ดับแล้ว
ทางตึงนะ มันดับแล้วดับอีกดับแล้วดับอีก
ฮะ
นี่ต้องเอาหันมาทางนี้เนี่ยตัวนี้มาทางนี้เนี่ยมันบังไว้ตัวนี้มาทางนี้มันบังไว้
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลอยกระทงเสร็จแล้วปล่อยโคมแล้วขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ไปแล้วนะครับโรคภัยไข้เจ็บ
ที่มา
แฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอให้ไปให้หมดเด้อเอาแต่สิ่งดีๆไว้เด้อ
เยี่ยมชมนะคะกับช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลน์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ เมื่อกี้มันไปตรงนี้เหมือน